Half diminished full diminished แล้วแต่เราจะจับนะครับ หรือว่า half diminished เรียกว่า C minor seven flat five หรือผมพูด <laughs> เอาเอาเป็นว่าตัวที่ที่เจ็ดของสเกลทุกสเกลเนี่ยเป็นชนิด diminish นะครับ เนี่ย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเนี่ยวิธีการสร้างหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เนี่ยได้ทั้งห้านิ้วเลย นะนะครับ เอาละครับทีนี้เราได้ครบแล้วทีนี้การจับคอร์ดที่ใช้เพลง Yesterday เป็นตัวอย่างของคณะ The Beatles ที่เขาประพันธ์ทำไว้นะครับ เขาจะเป็นทำนอง อย่างนี้ไหมครับทีนี้คอร์ดก็เป็นคอร์ด F เริ่มมาเลย F แล้วถ้าเราเล่นเป็น root อย่างนี้เรียกว่า root position อย่างนี้ root position root position ก็คือ ชื่อคอร์ดจะอยู่ที่ ตัวแรกต่ำสุด แต่ทีนี้เพลงเป็น ถ้าเราเล่นเป็นเพลงบรรเลงทำนองเนี่ยหลักการของการเล่นเมโลดี้เขาจะให้เมโลดี้อยู่สูงที่สุดคอร์ดจะอยู่ต่ำกว่าลงมานะครับถ้าเราเล่นแบบนี้ล่ะแบบ root position ก็จะเป็นทำนองแบบนี้ใช่ไหมครับ นะ นะครับ เราเล่น ไปกับพร้อมคอร์ดทีนี้ตรงเนี้ยคอร์ด ก็จะมีตัวตัวเนี้ยสูงกว่าตัวตัวทำนอง มันก็จะไม่พอ เพราะฉะนั้นเขาถึง ต้องให้มีใช้คอร์ดพลิกกลับมาให้เกิดประโยชน์นะครับคอร์ดพลิกกลับก็คืออย่าง F A C ถ้าเราพลิกกลับเนี่ยเอาตัว F ไปอยู่บนสุดเอาตัว A มาต่ำสุดนะครับก็จะเป็น A C F ใช่ไหมครับ เอา A ไปอยู่บนสุดพลิกกลับครั้งที่สองแล้วนะครับก็เป็น C F A ทีนี้ต่ำลงมาก็เหมือนกันครับพลิกกลับถ้าเราเล่นแบบนี้ดูนะครับ ถ้าผมเล่น ถ้าเรามาเล่นอย่างนี้ล่ะ เอาตัว A มาอยู่ต่ำสุดใช่ไหมครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ ทำนองก็ตรงนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะอันนี้จะไพเราะกว่าเข้ากว่า กับอย่างนี้ เห็นไหมครับ บางครั้งนิ้วตัวนี้แรงไปก็กลายเป็นตัวนี้แต่ทำนองอยู่ตัวนี้ งั้นควรจะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับเนี่ยฝรั่งเขา เขาคิดค้นมาเราก็เล่นตามเขา ครูฝรั่ง ทั่วไปนะครับตามทฤษฎีทั้งครูไทยครูฝรั่งแต่ ดนตรีสากลก็มาจากฝรั่งอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเล่นทำนองอย่างเดียว ใส่คอร์ด นะครับ อ่าเราได้ช่วงนี้ละ คอร์ดต่อไปนะครับ จังหวะที่หนึ่งเนี่ยโน้ตตัวที่หนึ่งเป็นโน้ต ที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็น ตัวซอนตัวฟาแล้วก็มาฟาเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นสองตัวแล้วก็ตามด้วยตัวขาวปะจุด ค่าของตัวโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นสองตัวเนี่ยก็คือจังหวะตกกับจังหวะยกหนึ่งและแล้วมาจังหวะที่สองเป็นตัวฟาตัวขาวก็นับไปอีกสองจังหวะมีจุดมีจุดหลังตัวขาวก็คือแบ่งแบ่งค่าของตัวขาวก็กลายเป็นตัวดำ นะครับถ้าเขียนขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นตัวดำมีฟาแล้วก็มีตัวตัวดำก็คือตัวเนี้ยตัวนี้ครับ อ่ะในนี้ไม่มีนี่นี่นี่ตัวดำ ก็จะเอาตรงเนี้ยเอาจุดออกก็เป็นตัวดำฟาขึ้นมาแต่ทีนี้ถ้าเป็นฟาฟาเอาตัวดำมาใส่เนี่ยเป็นฟาฟาทำนองก็เลยก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ย สองแล้วก็ <laughs> ก็จะเป็นตัวที่สี่จะเป็นหนึ่งและสองสามสี่เราก็ต้องเล่นอีกเพราะเป็นตัวดำใช่ไหมครับแต่มีจุดก็คือค่าของโน้ต จะรวมกับตัวที่เป็นจุดด้วยแต่เสียงจะไม่เล่นไม่เกิดก็จึงต้องเป็นโน้ตตัวขาวปะจุดก็เป็นสามจังหวะ เริ่มจาก ตัวกระเด็นหนึ่งชั้นก่อนนะครับซ้อน เนี่ย เนี่ยแล้วก็นับไปให้ครบสี่จังหวะ หนึ่งและสองสามสี่แล้วถึงจะมาคอร์ด ตึงตรงนี้ลงเลยครับเป็นคอร์ด E E minor เจ็ด E minor เจ็ดเนี่ยนะครับ จะประกอบไปด้วยถ้าเราเมื่อกี้เราสร้างคอร์ดมาครับ G F G A B flat C D E เป็นตัวที่หก เป็นตัวที่หกก็คือ G E G B อ่าเนี่ยนะครับ ถ้า E G sharp นี้มันเป็น E major ฉะนั้น submediant ตัวที่หกของสเกล key F เนี่ยเรียกว่า submediant คือตัวที่หกก็เรียกว่าเป็น G minor ชนิด minor แล้วตัวที่เจ็ดเราก็ใส่ตัวที่เจ็ดเข้าไป ตัวที่เจ็ด จะต้องห่างจากตัว root สองครึ่งเสียง ก็คืออันนี้ major เจ็ด minor ของ major เจ็ดลงมาอีกครึ่งเสียง นี้ได้ตัว D เรามาเล่นตรงนี้กันก็จะเป็นอย่างนี้เรียงกันเลยนะครับ E G B นะครับ ถ้าถ้าเล่นตัวนี้ครับ อันนี้ E minor major เจ็ด E minor เจ็ด นะครับ <laughs> เราพอเรารู้หลักอย่างเงี้ยเราจะจับหลักแล้วเราจะ วิเคราะห์คอร์ดแล้วเราก็จะฝึก ควรจะไป ทางไหนจะง่ายขึ้นนะครับ เล่นตามผมต่อไปนะครับทำนองใหม่นะครับ สาม สี่ ถ้าเรามาเล่น E G B D แล้วเพื่อจะ ตรงนี้จะแหลมไปนะครับ เราก็พลิกกลับเหมือนกันเอา D เอา D ลงมาอยู่ตรงนี้ดูซิ เอา B มาอยู่ตรงนี้ดูซิเนี่ย นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เล่นทำนองใหม่นะครับ F สาม สี่ E minor เซเว่น E minor เซเว่น ลงไป เป็นตัวหยุดคอร์ดลงก่อนแต่ไม่มีทำนองอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ก็เหมือนคอร์ดมาก่อน คอร์ดมาก่อน E minor แล้วก็ทำนองก็ตาม ก็จะเป็นอย่างนี้ สาม สี่ หนึ่งแล้วก็ สองและ สามจังหวะที่สามก็เป็น เอ เซเว่น นะครับจังหวะที่สามและสี่และแล้วก็ไปหนึ่งของห้อง ห้องที่สามเป็น D minor ดูนะครับเริ่มเริ่มใหม่นะครับ สาม สี่ หนึ่ง เนี่ย ถึงตรงนี้นะครับดูใหม่นะครับ แล้วฝึก พอเราเข้าใจเราฝึกซ้ำเลยครับ นับนับให้ถูก นะครับหนึ่งและสอง สาม สี่แล้วก็เลื่อนนิ้วมานะครับ กดลงไปให้พร้อมกันหรือ แล้วแต่ นะครับ สาม สี่ นะครับ หนึ่งเป็นคอร์ดที่เรารับเป็นสามหรือนับเป็นหนึ่งของจังหวะที่สามของคอร์ดที่สอง เป็นทำนองตรงนี้ใช่ไหมครับ ทำนองก็อยู่สูงสุด แล้วก็ต่อ ทำนองไปอย่างนี้นะครับงั้นเราเล่นมา สาม สี่ หนึ่ง สามและสี่และหนึ่งและสองสามสี่ เนี่ยผมเล่นตรงนี้เพื่ออะไรครับก็คอร์ดเขาบอกว่า D D minor D minor แล้วก็ D minor แบบ slash C ก็คือ on C ก็ เบสก็จาก D minor ตรงนี้ครับ นี่ เอ เซเว่น แล้วก็ ตรงเนี้ย D minor จะมีคอร์ดอะไรครับ อ่า D minor ก็ D F A ใช่ไหมครับ แต่ทำไมมี E E ตัวนี้เราเรียกว่า C D minor sus ทู ก็ได้ sus ทู หรือ D minor ไนน์ แต่ผมจะเรียกว่าเป็น D minor sus ทู เพราะอะไรครับเขาจะกลับ กลับเกากลับมาเป็น D คอร์ด sus เนี่ยจะต้องเกากลับ นะครับ sus four ก็เหมือนกันครับ เนี่ยอย่างเนี้ย C อ่ะ C ง่ายๆเนี่ยครับ เนี่ย sus two กลับมาเป็น C เหมือนเดิม sus four ก็ F กลับมาเป็น C เหมือนเดิม นี่เหมือนกันผมเลยคิดว่าต้องเป็นคอร์ด D minor sus two แล้วก็กลับมา D D แล้วก็ก็เป็น D minor on C ก็เบสก็ไหลมาตรงนี้แล้วครับ แล้วก็มา B major เซเว่นเนี่ย B flat major เซเว่นก็ก็เท่ากับตรงนี้เลย ไหลกัน คอร์ดมาแล้วนะครับ ถ้าเราเล่นเริ่มใหม่นะครับนะครับ ถ้ามีเบสก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยมือซ้ายเดี๋ยวค่อยพูดพูดต่อไปนะครับอันนี้พูดมือขวาอย่างเดียวก่อนเริ่มเริ่มใหม่อ๋อผมลืมไป เมื่อกี้ถึง F แล้วก็ E minor คอร์ด เอ เซเว่น เป็นตัว dominant เซเว่น ก็จะมี A C sharp E แล้วก็ G ใช่ไหมครับ G ก็จะห่างจาก A เนี่ยตัว เซเว่น ห่างจาก A ก็ครึ่งเสียง ก็คือตัวที่เจ็ด อันนี้ตัว major เซเว่น minor ของ major เซเว่น ก็ลงมาอีกครึ่งเสียง เรียกว่าตัวที่ห้าของ คีย์ F นะครับ ก็คือคอร์ด F G เอ้ยตัวที่ห้า ตัวที่ห้านี่เป็นตัวที่สาม สามเนี่ยเป็น minor แต่เขามาทำเป็นตามทฤษฎีต้องเป็น minor ใช่ไหมแต่แต่ก็ทำเป็นเซเว่นเป็น major ได้ใช่ไหมครับ เพื่อเพลงเพื่อให้ตัดกับ E minor แล้วก็กลับมาเป็น A ถ้าเป็น A minor ก็จะเป็นอย่างนี้เป็น เอ เซเว่น ก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะ เอ เซเว่น จะต้องเข้าหา D D minor ถูกไหมครับ ถ้าลองลองเราเอา D เป็นเป็นเป็นตัวหลัก ตัวที่ห้าของ D ก็คือ A ใช่ไหมครับ เหมือนตัวที่ห้าของ คีย์ C G ก็คือเข้ามาหา C นี่คือเหตุผลเขาใช้ major เพื่อให้ตัดกัน minor มา major แล้วก็มา minor D minor สลับกันนะครับ อันนี้ตามความคิดเห็นของผมนะครับ เริ่มใหม่นะครับ เราได้ละ A A A เซเว่น ตัวที่สามควรจะเป็น minor แต่เขาทำให้เป็น major ก็ได้ครับ ก็ต้องได้อยู่แล้ว ทฤษฎีดนตรีสามารถเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมของผู้แต่งหรือผู้ประพันธ์เพลงนั้นนะครับ โดยเสียงว่าไม่ได้เพี้ยนเลยออกไปนะครับ เป็นแทนที่จะเป็น A minor ก็เป็น A major ก็ได้ทฤษฎีเรียกว่า tonic supertonic mediant เนี่ยควรจะเป็น mediant ใช่ไหมครับ mediant ชนิด minor แต่เขาทำเป็น major ก็ A C sharp E G ห่างออกมา ก็จะได้เป็นอย่างนี้ เนี่ย A เอ เซเว่น เพื่อเข้าคอร์ด D minor ครับเนี่ย ที่เขาเป็น major ก็นี่เหตุผล